โอ้ย
โอ้เห็นงานหลายจนลืมกินเหล้าเลย
งานหนักจนลืมกิน
ใส่เบิ่งกันนะใส่เบิ่ง
<laughs> ลืมเลย
นั่น
สวัสดีครับผม อุดมสอลาบโสซิ่งครับผม มื้อนี้มาจัดกับ บ่าวศรีถนนชัยวาซันดอกนี่ จัดเมนูไหนเนี่ย ไข่หลังครับผม งามๆเลยเด้อครับเนี่ย แล้วก็หัวใจครับผม ไผบ่มีหัวใจมาจัดเด้อครับเด้อ กันนะ เหลือๆ <laughs> ซอยนะครับ ซอย 1 ซอย 2 ซอย 3 ซอย 4 นะครับ ศรีถนนชัย ลอง เห็นเขาเจ้าลองกินลองจัด อันนี้เชฟเดี๋ยวจะจัดการให้เบิ่ง เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับผม เดิมทีซอย 3 บ่แม่นแนวเด้นี่ ผมต้องซอยเร็วๆเด้นี่ ซอย 3 มีดที่บาดมือเด้นี่ ต้องซอยเร็วๆ หลับตาก็ได้เด้ ว่าซั่น นะครับผม นี่โคโลเคเลเลย เหลือจากหารกับจ้างว่ากันไหม ชูรส พริก ข้าวคั่วนะครับผม เดี๋ยวบ่าวชัยกินบ่ได้ เผ็ดยากอีก น้ำปลาครับ ขาดบ่ได้ ดีครับ น้อยหนึ่ง ย่อน้อยเถอะ อาจจะไปนิดๆ ตามด้วย
เพี้ย
เพี้ยครับผม นะ ขอแซ่เพี้ยนะครับเนาะ เพี้ย บ่ต้องใส่เลือดนะครับเด้อ ใบกรูด หอมรวมหอมแขก ว่ากันไปนะครับผม แบบนี้กาแซ่บ ลูกโดดครับ ลูกโดด พร้อม ใส่ก่อนเป็นแบบใดนี่ ไข่หลังวัวนะครับผม ทำของหมูกับเอิ้นจี้หมูนะครับผม ให้บ่าวศรีถนนชัยลองจัดการเบิ่ง มันจะแซ่บคือจั่งเขาเจ้าว่าบ่นะครับผม แล้วก็สิลองชิมนะครับเนาะ เอาตอมรับรสก่อนนะว่า เออ หยัง หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ดีบ่ ดอยดี
ดอยอีดี
อันนี้ของผมทางร้านนะครับ ปาดออกจากพวง บ่ได้ผสมหยังนะครับ ต้มเลย แล้วก็มาใส่ แต่ว่าขึ้นอยู่กับใส่หน่อยใส่มาก ใส่หลายตามใจชอบนะครับ บ่ได้ใส่น้ำปลา บ่ใส่หยังนะครับ บอกแล้วนะครับผม ผู้อยากได้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะ เอาซั่นเลยบ่ ปาดโธ่ โห ข้าน้อยละว่าสิเจ้าสิสอนสด ยกซั่นเลยบ่
จะสี่เลยแล้ว
ปาด หวานเลยบ่
หวานเจี๊ยบ ลองเบิ่งอันนี้นำบัดนี้
ลองเบิ่งกันนะ ใส่ลองเบิ่งกันนะเนี่ยนะ เอา ขอเป็น ลองใช้ บ่าวชัยดีกว่า ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง มันเป็นแบบใด ต้องมี นี่ ต้องมีผักแน่หน่อยหนึ่ง แกบ แกบ
คือจังตับคือจังไข่หำเลยไหม
ว่ามัน อันนี้จะนุ่มกว่าอีก
อืม
คะน้ากับ วาซาบิ บ่แล้วโตทดลอง เลย มาจานครับผมเด้อเพียงใด วาซาบิ บอก FC บางอย่างเบาใช้เพียงใดรสชาติ มันคือบ่ ฮะ
กึดกึด
กึดกึด ขึ้นสมองเลย
บ่
บ่บ่ บ้า คือปานนั่นแท้ โอ้ย
โอ้เห็นงานหลายจนลืมกินเหล้าเลย
งานหนักจนลืมกิน
ใส่เบิ่งกันนะใส่เบิ่ง
<laughs> ลืมเลย
นั่น
โอ้
อ้าวเอาได้เอาใช้
แบรนด์ยังน่ะ
เบาใช้จะกัดเลย
แก่ข้าว
แกะอะไรอยู่บนนี้
ได้กินบ้างไหม
เปิดบ่ออกแล้วบัดเอามีดปาดให้ดู
ทางนี้ ขอพรรษาอยู่ครับ
นะครับผม
ทานให้เบาใช้จัดการเลย กินเหล่าเตะดังหักเลย
จวด
ของแท้ว่ะ นี่ได้เบา
หัวใจครับ
หัวใจ
ขั้นแท่หน้าใส่วาซาบิ
บ่ นี่
ผม จวด
กินปลาน้ำปลาเขาจะเชื่อมาเรา
ออกห้องบ้าบ้า
ว้า
อย่าลืมมาจัดมาลองของแปลกนะครับผมจัดไป